ตาแก่ อยู่นี่ไฮ ยู
ว่าไง
เราไม่ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้นานแล้วนะ
ไม่ได้ออกมาเที่ยวนานมาก
ไม่ได้มาฟังเสียงทะเลกระทบหาดทราย ไม่ได้มาดูพระอาทิตย์ตกดิน ไม่ได้มาฟังเสียงลม ไม่ได้มาดู ต้นมะพร้าว
ไม่ได้มานั่งให้ผิวไหม้
ไม่ได้มาดูต้นมะพร้าวที่ลมพัด ไม่ได้มาฟังเสียงน้ำตก ให้รู้สึกสดชื่น
ใช่
นานๆเราออกมาทีมันก็ดูเหมือนได้พักผ่อน
ใช่ ได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วย
ยูรู้ไหมว่า อะไรสวยกว่าทะเลอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็อยู่ไง ที่เนี่ย Koh Samui นะยู
ใช่
แต่ยูรู้ไหมว่า เกาะอะไรดีกว่า Koh Samui อ่ะ
ก่ออะไร
เกาะยูกินไง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะที่ไหนๆในเกาะเนี่ยนะ ไออยากจะบอกยูเลยว่าทุกที่เป็นที่ unseen หมดเลยอ่ะ
อืม
ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่เราผ่านไปที่ที่เราอยู่ชุมชนของเราหรือแม้แต่ผู้คนที่เราพบ
ใช่
รวมไปถึงธรรมชาติตรงไหนมันก็ unseen สำหรับเราหมดนะ
ใช่ถูก
Hello guy everyone my name is Bell have the been in the purple second it part
อ้าว ยูพูดไทยได้ไม่ใช่เหรอ
ไออยากจะโชว์ภาษาอังกฤษซะหน่อย As my name is Chloe วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะโคอี้
แมน
แม่นบอ
สิไปไส ไปไหนนี่
ไปไหนดีอะไปแลกันว่า
โคอี้ค่ะ
ไอว่า บันไดวัดสมุยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไอถ่ายรูปให้ยัวปะ
ได้
ยูไอจะถ่ายวิดีโอนะ อันนี้ลอง present ความเป็นบันไดให้หน่อย เราอยู่ไหนกันป้าย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าวัดเขาหัวจุกนะจ๊ะ แล้วเราจะพาขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไรบ้าง อ่ะ ไปกันเลย
ยู
ว่าไงคะ
ตอนนี้เราอยู่ซื้ออะไรมา
อาหารช้าง
แล้วรูอยากรู้อะไรไหม
อยากรู้ดิ
ช้างอะไรเอ่ยเบา
ช้าง
เก่งนะเนี่ยยู
<laughs>
เก่ง ยู
ว่าไง
อย่างภาษาได้ไหมยูภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้อะดิ
อย่างทะเลภาษาอังกฤษเขาว่าอะไร
ทะเลเหรอ
ใช่
ซี
แล้วถ้าไอไม่สบายอ่ะ
คนไป ICU แล้วแหละ
แทม นี่เราอยู่ที่ไหนอ่ะยูรู้ป่ะ
เราอยู่ที่หินตาหินยายจ้า
พลิกกล้องให้เขาดูหน่อย
ละไม
นี่
หินตาหินยายอยู่ตรงนู้น ไหนอะ
very good
มองไม่เห็นอยู่นู่น
ใช่นั่นแหละเขาเรียกว่าหินตาใช่ไหมยู
ใช่ ใช่ หินตาหินยาย
ใหญ่อย่างหู้
วิวก็จะสวยนะ แต่ว่าลมแรงมาก
ใช
วันเนี้ย
่ ไอก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
รอตรงไหนเอาปากกามาวง
คิเมตะเนาะ ยูว่าเสียงบรรยากาศดีไหมเนี่ย
ดีมาก
เสียงนกเสียงลมนี่เสียงนกก็ดังเลยนะ
ดัง
แล้ว
แต่ไม่ดังเท่ายู
คิเมตะเนาะ
มันถ่ายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ่ายง่ายมาก
ไหนขอลองดิ เฮ้ย น่ารักจังอ่ะ เหมือนผมอ่ะ
ใช่มันคล้ายๆผมเลยอะยู
โอ้ย แว่นขาด แปรงฟันมามั่งไหมนี่ มันก็เป็นความทรงจำที่ดีเสมอ
อ่ะความทรงจำ
อืม
ยูรู้ไหมว่ากล้องอ่ะ มันเอาไว้บันทึกความทรงจำครั้งหนึ่งเว้ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราจะทำอะไรด้วยกัน เวลาเรากลับไปย้อนดูในสิ่งที่เราเคยถ่ายไว้เนี่ย
ใช่
มันเป็นบันทึกของเราว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำอะไรด้วยกัน
ใช่
นี่แหละหน้าที่ของกล้อง ใช่ไหมยู
จริง
ยู
ว่าไง
ใกล้เวลาดินเนอร์แล้วยูหิวยัง
หิวแล้ว
ไปดินเนอร์กับ I ไหม
ไป
ยูชอบ ดินเนอร์ของ I ไหม
What do you say?
Local food กินจ้ะ นี่ก็ที่สุดท้ายแล้วนะวันเนี้ย
ว่าไง
ยูว่าสมุยสวยไหม
สมุยมันก็สวยเสมอแหละ
บอกคนดูหน่อยวันนี้เราไปแล้วนะ bye bye
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
see you again
See you again soon ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ ดูนะ
ขอบคุณที่ดูจนถึงตอนนี้นะ
bye bye
เออบ๊ายบาย
ทำไมไอหน้าดำจังอะ
ไม่รู้อ่ะ
君たのにすなるいまだるえますでอ้าว